สวัสดีครับ วันนี้ ปลูกผักน้ำนิ่งนะครับ จากตี๋อ้วน บังเอิญว่า เมื่อวาน ฝนมันตกครับ ฝนตกแรง เราก็ได้มาลองทำ จากถาดหลุมมาเป็นถาดโฟมแทนครับ ถาดโฟม เมื่อเป็นถาดโฟมเราจะจำมาเจาะรูอย่างนี้นะครับ เพื่อว่าให้มันมีรูในการที่ว่าเราจะใช้ฟองน้ำใส่เข้าไปด้วย เอาฟองน้ำใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็เอากล้าพันธุ์ใส่เข้าไปในฟองน้ำนี้ เพื่อที่ว่ามันจะได้ลอยน้ำครับ น้ำนิ่งแต่ว่ามันสามารถกระเพื่อม เวลาที่น้ำขึ้น น้ำ น้ำเยอะขึ้น มันก็จะลอยขึ้น พอน้ำลดลงมันจะต่ำลงไป ลดลงไปครับ อย่างนี้รับรองว่าน้ำมันจะไม่ท่วม ใบผัก แล้วก็ตอนนี้ก็มาครบ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันจากที่เราเริ่มเพาะกล้า มันก็จะเริ่มชูขึ้นมาอยู่ระหว่างประมาณขอบ ขอบ ขอบปากถาดนะครับ พอมันชูขึ้นมาเนี่ย มันจะวิ่งหาแสงครับ พอมันวิ่งหาแสงเนี่ย ต้นมันจะยาวอย่างเดียวครับ มันจะไม่ ไม่ ไม่แตกกอเพิ่มมากขึ้น เราก็เลยใช้เป็นถาดหลุมด้วยก็มันอาจจะดีขึ้นครับ เพราะว่ามันจะอยู่ปากขอบถาดพอดีทุกครั้งครับ มันลอยน้ำแล้วมันจะไม่วิ่งหาแดดครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนจากถาดหลุมนี่ครับ เป็น เป็นถาด ถาดผักอย่างนี้เลย นี่ฮะ อันนี้ลองทำเมื่อวานพอดีฝนจะตก ก็ได้จังหวะพอดีครับ มันก็ลอยน้ำ ไม่จมครับ ไม่มีการจมครับงานนี้ โอเค เดี๋ยวขอเวลาไปย้ายถาดก่อนนะครับ